I'll never forget this day.
ครับนี่อยู่ในเกม Roblox กันอีกครั้งหนึ่งนะครับไม่มากับคำทำอาหารอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ทำให้ถึง สีกับเขาให้ถึง60หรือ70ก็ได้ครับได้ชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับฟังความแล้วก็มาเริ่มกันเลยนะครับถ้าอยากมาในเกม Roblox ก็มาได้ครับเดี๋ยวผมทิ้งชื่อให้นะครับใครอยากมาใน messenger และ Facebook ก็กลับมาได้ครับ เดี๋ยวผมทิ้งชื่อให้เหมือนกันนะครับโอเคมาเริ่มกันเลยนะครับ แครอทอีกแล้ว โอ้ของกินเยอะมาก ถ้ากินข้าวมาอิ่มๆก็จะว่าหิวนะครับ โอ้ ครับเค้ก แพนเค้ก ขยายหน่อย พื้นที่เริ่มเล็ก โอเคขออันนี้ไม่เคยทำ นี่ ทำพอดีเลย คุกกี้ ได้แล้ว วางไว้เลย จ้าคิดไม่เน่ายังไง ในเกมนะในเกมไม่เน่าหรอก มังอะ แปะมากๆเลย วางอาหารกลางข้างนอกเนี่ยนะ แล้วได้แครอท คุกกี้เอ๋ยโดนัทแหละ ไม่น่ากินอะไร เก็บเหรียญเก็บเงิน เงินเยอะจัง ซื้อของหน่อย เอ้ย กาฟิล เอ้า หายไปไหน เขาหายไปไหน ของขอเอาซื้อเนี่ยมะนาว ซื้อน้ำมะนาว ซื้อ ซุป โอ้ ไม่เคยทำ พุดดิ้ง ของเริ่มหมดแล้วอะ โอ้ไม่เคยทำ โอ้โหคุกกี้ผัก ไม่เคยลอง ของมีเยอะจัง แมวนี่ นี่ขายเลย ขาย นี่ ไม่ไงมั่งที่ทำแล้ว โอ้โหอันนี้ ออก อันไหนที่ ทำแล้วก็ทำเสร็จแล้วก็ไว้เก็บ หรือเอาไปขายนะครับ ไม่เยอะ มีอะไรมั่งอ่ะแถวๆนี้ ขอดูหน่อย โอ้ไม่มี ซื้อเค้ก ไม่ใช่ โอ้ ดีเลยโอ้ ของดีสามารถของดีมาก โอ้ยแหละ ไม่ยังอ่ะเหรอ พุดดิ้งพุดดิ้งอะไรอ่ะ พุดดิ้งใส่กับ โอ้โห น่ากินทำไม แต่ว่าผมกินข้าวไปแล้ว ซื้อ มะนาวรวมกับมะเขือเทศ โอ้อันนี้มีอันนี้อ๋อ น้ำตาล ขนม นม ไม่มีอ่ะก็เอานี่มารวม โอ้ได้อ่ะ ไม่มี โอเคเราคิดว่าจากการวันนี้ผมขอ ทำอะไรอาหารอะไรหน่อย นะครับ เอานี้อันนี้เรากลับอันนี้ไม่เอานี้ เอานี้เรากับไข่ เอานี้ โอ้เอานี้ได้อันนี้ได้ และนี้ โดนัททำไง อันนี้ไม่เคยทำ เดี๋ยวทำไมฮะ นี่ แพนเค้ก ต้อง ไม่เอาเนี่ยแพนเค้ก แค่นี้ครับโอเคก็ขอเก็บเงินก่อนครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวกลับมาได้ก่อนนะครับ ใช่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับขอนะจ๊ะ6ไลค์และผู้ติดตาม7คนเดี๋ยวจะมาครับคลิปแรกได้สดก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ในหน้านะครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย